อย่าลืมกดติดตาม และกด กระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel แม่หมอกุลปาลี2324ดูดวงค่ะ ชื่อเดียวกันเลยทั้งทาง Facebook YouTube นะคะ แล้วก็ TikTok นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมษประจำเดือนตุลาคม 2563 กันนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างตลอดเดือนนี้นะ ก็ใครที่เพิ่งเข้ามาฟังแม่หมอเป็นครั้งแรกอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ เริ่มที่ตัวตนของคุณเลยนะคะ เป็นไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าตัวตนของคุณในเดือนตุลาคมนี้นะ ชาวราศีเมษก็เขาเรียกว่าเป็นเจ้าโปรเจกต์ คิดอยากจะทำอะไรหลาย ๆ อย่าง มีเรื่องราวที่จะคิดที่จะมุ่งมั่น หมายมั่นปั้นมือให้ทำนะคะ บางทีก็สับสนว่าทำดีไหมหรือไม่ทำดีไหมนะคะ แต่ว่าทางที่ดีนะคะ ไพ่ประกบตัวนะคะ มันเป็นไพ่เดอะมูนนะคะ กับไพ่เหรียญ แม่หมอก็อยากแนะนำว่าถ้าโอกาสมาแล้วนะคะ มีความคิดดีๆอยากจะต่อยอดสร้างไอเดียอะไรต่างๆ สามารถทำได้เลยนะคะ แม้ผลตอบแทนมันจะไม่เยอะนะคะ แต่ก็ดีกว่าเราอยู่เปล่าๆ เพราะว่าถ้าเราอยู่เปล่าๆแบบ มีฝันแต่ไม่ลงมือทำมันเหมือนก็คือดองฝันนั้นไว้มันก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะ เหมือนกับว่าคิดเองอยู่คนเดียวก็จะใช้มีในเรื่องของความวิตกกังวลที่จะมากเกินไปนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือธุรกิจของบางคนที่จะเริ่มต้นในเดือนนี้นะคะ แต่ก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าเริ่มต้นน่ะมันก็ได้แบบเล็กๆน้อยๆนะคะ การงานหรือการเปลี่ยนถ่ายของคุณเนี่ยนะคะ มันก็จะได้เล็กๆน้อยๆนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนแบบ คิดเยอะคิดแยะคิดมากมายนะคะ ซึ่งมันต้องใช้เวลาในการที่จะพัฒนาความสามารถพัฒนาโอกาสต่างๆนะคะอ่ะทีนี้ค่ะเราก็มาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ การเงินนะคะ การเงินบอกได้เลยว่าเดือนนี้นะคะ มีในเรื่องของค่าใช้จ่ายเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะมีค่าใช้จ่ายเข้ามากรุบกริบ แล้วก็การหารายได้ของเราก็ยังไม่ได้มากมายขนาดนั้นนะคะ ถึงจะมากนะคะ ตำแหน่งที่จะสามารถ support คุณได้นั่นก็คือตำแหน่งความรักนะคะ ในตำแหน่งความรักเนี่ยเป็นไพ่8เหรียญนะคะ เงินที่จะได้มาถ้าหาเองอาจจะได้น้อย แต่ถ้ามีคนรัก support อันนี้นั่งแน่นๆสบายๆนั่งทำเงินทำทองนะคะ คนรักของคุณก็จะสามารถ support ได้ในเดือนนี้นะคะ ในเรื่องการงานนะคะ การงานก็ต้องบอกว่าระวังนะคะ ปัญหาอุปสรรคบ้างนะคะในเดือนนี้นะอาจจะมีความอึดอัดใจ แม้การงานของคุณจะเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงปรับหน้างานนะคะ มีในเรื่องของปรับการเรียนหรือปรับหน้างานนะคะ ที่ต้องบอกว่า ใช้ความสามารถเฉพาะทางของคุณ ซึ่งถ้าเราแก้ไขปรับปรุงตรงนี้แล้วนะคะ มันจะผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของการที่โดนนินทาลับหลัง การที่ เขาเรียกว่าถูกแทงข้างหลัง ระวังถูกจับผิดจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะสำหรับเรื่องการงานของชาวราศีเมษนะการเงินการงานความรักนะคะ ความรักก็อย่างที่บอกว่าความรักถือว่าใช้ได้นะคะ ความรักก็ถือว่า อาจจะยังไม่โดดเด่นนักนะคะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้สำหรับคนโสดเนี่ยมี plan นะคะวางแผนไว้ว่าอยากจะคบต่อไปนานๆนะคะ อันนี้แม่หมอยังไม่แนะนำนะคะไพ่โดดเด่นในความรักยังไม่ขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเต็มที่ก็ให้คุยไปก่อนนะคะ แต่พยายามบอกถ้าคนโสดแบบไม่มีคนคุยเลยก็อย่าอยู่คนเดียวก็ต้องหาคนคุยนิดหน่อย เพราะว่าบางทีอยู่คนเดียวแล้วมันจิตตกมันเครียดมันว้าวุ่นกังวลนะอาจจะพาไปถึงโรคซึมเศร้าได้ แต่ถ้าคนโสดแบบมีคนคุยนะคะ ช่วงนี้ก็ให้แค่คุยคุยไปก่อนอย่าเพิ่งไว้วางใจ แต่ถ้าคนโสดแบบมีแฟนแล้วอันนี้ดีนะคะ โสดแบบมีแฟนแล้วแต่งงานแล้วอยู่กันฉันสามีภรรยาแบบนั้นถือว่าโอเคนะคะ ช่วงนี้ความรักของคุณมีความสุข happy นะคะสามีนำเงินนำทองมาให้ภรรยาสร้างเงินสร้างทองมาให้นะคะ บทสรุปของคุณในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีเมษก็ต้องบอกเลยว่าปิด job ได้สวยนะคะ เป็นไพ่ Queen Cup นะคะ ก็หมายความว่าตัวคุณเองมี inner ของความที่ใจเย็นขึ้นนะคะมงลงเกี่ยวกับความเป็นแม่นะคะ มากขึ้นนั่นเองนะคะ หรือด้วยหน้าไพ่จะมีในเรื่องของการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษในระยะนี้นะคะก็ต้องบอกว่า ให้ระวังในเรื่องของงานกับการเงินแล้วก็ตัวตนนะคะ ส่วนความรักถือว่าโอเคนะคะ โชคลาภยังไม่มีนะคะ ความรักถือว่าโอเคใช้ได้ เพราะฉะนั้นก็เดือนนี้นะคะ อดทนรอนิดนึงนะคะ ในช่วงที่เราอดทนรอเราก็ต้องศึกษาหาความรู้ไปก่อนนะคะ ต้องศึกษาหาความรู้ไป 9 วัน 9 เดือนต่างๆ 9 สัปดาห์นะคะ เป็นช่วงที่ถ้าไพ่แฮงแมนขึ้นเนี่ยเราจะต้องศึกษาหาความรู้ทำความเข้าใจกับสิ่งที่เราอยากจะสร้างในอนาคตไม่ว่าจะเป็นสร้างงานสร้างอาชีพหรือสร้างตัวตนนะคะ ระยะเนี้ยเป็นระยะที่เขาเรียกว่า plan ตัวเอง plan ในหัวเยอะเลย แต่ว่ามันยังไม่ใช่เวลาที่จะฉายแววออกมาสว่างโล่นะคะ เพราะว่าไพ่รอบตัวนั้นยังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะ ก็ถือว่าเดือนนี้ควรที่จะเก็บเกี่ยวความรู้นะคะ สะสมความรู้สะสมประสบการณ์ไปก่อน ถ้าใครจะเริ่มลงทุนแนะนำให้ลงทุนแบบเล็กๆน้อยๆกรุบกริบนะคะ เพราะว่าการเงินก็ยังไม่ได้ว้าวมากนักเท่าไหร่นะคะ การงานก็อย่างที่บอกไปให้ระวังปัญหาอุปสรรคจากเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายแม้เราจะปรับเปลี่ยนแล้วก็แล้วนะคะ มันก็ยังมีในเรื่องของ การตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง หรือถูกแทงข้างหลังถูกนินทาข้างหลังต่างๆไปนะคะอ่ะเดือนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ใครที่ตรงไม่ตรงอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ค่ะก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ